ประจักษ์พยานการเวียนว่ายตายเกิดในต่างแดน การระลึกชาติ ดอกเตอร์สตีเวนสันได้เล่าเรื่องการระลึกชาติได้ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศศรีลังกา เป็นชีวิตของเด็กชายผู้หนึ่งมีนามว่า เอส เอ วิชรัตนี เกิดที่ตำบล อุคันโตตาลังกา เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เป็นบุตรที่รักของนาย เอส เอ ติเลรัตนี ฮามี และนางรัตรัน ฮามี ตั้งแต่แรกกำเนิดปรากฏว่ามีรอยเหมือนแผลเป็นอยู่ที่หน้าอกเบื้องขวา ใต้กระดูกไหปลาร้า เป็นรอยบุ๋มลงไปประมาณสองนิ้ว และแขนขวาของเด็กผู้นี้ลีบพิการ แขนข้างขวาสั้นกว่าแขนข้างซ้ายซึ่งเป็นแขนดี แขนขวาลีบเล็กกว่าธรรมดาครึ่งหนึ่ง และนิ้วมือของมือขวาพิการอีกด้วย คือทุกๆนิ้วของมือข้างขวาสั้นกุด มีข้อเพียงข้อเดียว นิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางติดกันด้วย มีหนังยึดไว้ ส่วนนิ้วหัวแม่มือและนิ้วก้อยแยกออกได้ นายวิชรัตนีใช้มือข้างขวาเพียงจับปากกาหรือดินสอเขียนหนังสือได้เท่านั้น แต่ใช้งานหนักกว่านี้ไม่ไหว ด็อกเตอร์สตีเวนสัน สอบถามเรื่องนี้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ เด็กชายวิชรัตนีอายุได้สิบสี่ปีแล้ว เขามีรอยคล้ายแผลเป็นที่อกข้างขวา และมือขวาพิการนี้ มีเหตุดังนี้ พอเด็กชายวิชรัตนีอายุได้สองขวบเศษ เดินได้ก็มักจะพูดกับตัวเองอยู่บ่อยๆ มารดาเห็นผิดสังเกตจึงฟังดู ได้ยินเสียงบ่นว่าที่แขนขาขวาพิการก็เพราะเมื่อชาติก่อนได้ฆ่าเมียไว้ เด็กก็ได้เล่าถึงเรื่องราวที่ได้ฆ่าภรรยาไว้มากมาย ซึ่งนางไม่เคยรู้เรื่องเลยจึงได้สอบถามสามีดู นายเอสติเลรัตนีจึงได้บอกว่า เด็กคงจะเล่าถึงชาติก่อน เรื่องนายรัตรันฮามี ผู้เป็นน้องชายของนายเอสเอ ติเรรัตนี ได้ฆ่าภรรยาของตน ต้องโทษประหารชีวิต เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วมาเกิดเป็นเด็กนี้ นายติเลรัตนีเล่าว่า แกได้เคยบอกภรรยาตั้งแต่ลูกยังเล็กๆว่า น้องชายมาเกิดเป็นลูกเพราะสังเกตเห็นว่าเด็กคนนี้หน้าตาเหมือนนายรัตลัน และผิวคล้ำเหมือนนายรัตลัน ส่วนบุตรของคนอื่นๆนั้นผิวค่อนข้างขาว แต่นางไม่สนใจมาได้ยินเด็กเล่าถึงชาติก่อน จึงได้ถามสามีขึ้น ภริยานายติเลรัตนี ไม่เคยรู้เรื่องน้องชายของสามีฆ่าคน และถูกประหารชีวิตมาก่อนเลย เพราะนางแต่งงานกับนายติเลรัตนีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังจากเรื่องฆ่ากัน แปดเก้า ปี ที่เกิดเหตุก็ห่างไกลจากบ้านนางมาก นางไม่เคยได้ยินเรื่องราวเลยทั้งสามีเองก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเลย เด็กชายวิชรัตนีชอบพูดเรื่องชาติก่อนมาก บิดาห้ามไม่ให้พูดก็ไม่ใครจะฟัง บางทีก็พูดคนเดียวแต่ชอบพูดเมื่อคนมาทักเรื่องแขนพิการ เด็กเล่าให้มารดาฟังเป็นตอนๆวันนี้พูดถึงตอนหนึ่ง วันต่อๆไปก็พูดตอนอื่นๆแม้มารดาจะคะยั้นคะยอเธอไม่ให้พูดเด็กก็ชอบพูด เมื่อเด็กอายุได้ห้าขวบ ความทราบถึงพระภิกษุ อนันต์เมตรยะ ศาสตราจารย์ฝ่ายพุทธปรัชญาวิทยาลัย วิทยาบังกาปริเวนะเมืองโคลัมโบ ได้มาสอบถามเรื่องราวประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อจากนั้นเมื่อเด็กอายุได้ห้าขวบเศษ ก็ค่อยๆเลิกพูดถึง เหตุการณ์เรื่องราวต่างๆในอดีตชาติก่อน เว้นแต่เมื่อใครทักถามขึ้น จึงจะเล่าให้ฟัง ชาติก่อนเด็กชายวิชรัตนีเป็นน้องชายนายติเลรัตนี ซึ่งเป็นบิดาของเด็กชายวิชรัตนี ชื่อนายรัตรัน ฮามี เป็นชาวนาอยู่ที่ตำบล อุคันโตตะ มีภรรยาแล้ว ภรรยาตายตกเป็นพุ่มไม้เด็กชายวิชรัตนีจำชื่อภรรยาคนตายไม่ได้ ต่อมาเขาได้เข้าสู่พิธีแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อโพธิมณิเก อยู่ตำบลนาวะเนลิยะ มีพิธีแต่งงานณบ้านเจ้าสาว แล้วได้เกิดการฆาตกรรมที่บ้านเจ้าสาวนี้ เด็กชายวิชรัตนีบอกกับบิดาว่า ตนได้ฆ่าภรรยาด้วยมือของเขาเอง ความจริงจะใช้คำว่าภรรยาก็ไม่ถูกนัก เพราะพิธีแต่งงานยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ด้วยยังไม่ได้ส่งตัวเจ้าสาว ฝ่ายเจ้าสาวขออยู่ที่บ้านเดิม ไม่ได้ไปอยู่กับเจ้าบ่าว ใกล้เวลาส่งตัวแล้วเจ้าบ่าวได้ไปยังบ้านเจ้าสาว อ้อนวอนให้เจ้าสาวไปอยู่กับเขาที่บ้าน ฝ่ายเจ้าสาวนั้นไม่ยอม นางต้องการจะอยู่ที่บ้านของตนเท่านั้น เจ้าบ่าวสงสัยว่าเจ้าสาวคงมีคู่รักติดพันเป็นชายอยู่บ้านของนางเอง ชื่อโมหัตติฮามี และสงสัยว่าชายผู้นี้คงจะยุแย่ไม่ให้นางไปอยู่กับเขา เมื่อนางปฏิเสธ เขาก็เดินกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างประมาณแปดกิโล มาถึงบ้านเขาก็เอากริชไปลับที่หลังบ้านใต้ต้นส้ม แล้วกลับไปยังบ้านนาง เด็กชายวิชรัตนียังชี้ไปที่ตนลับกริชให้มารดาดู ก่อนที่จะไปฆ่าเจ้าสาว เขายังขอยืมเงินพี่ชายจำนวนห้าสิบรูปีไปใช้หนี้สร้างบ้านซึ่งเขาเป็นหนี้อยู่ให้เสร็จสิ้นไป มาถึงบ้านเจ้าสาวมองเห็นชายซึ่งเขาคิดว่าเป็นคนรักของเจ้าสาว เขาคิดว่าเพราะเจ้าคนนี้นี่เองเจ้าสาวจึงไม่ได้อยู่กับเขา เขาจึงตรงเข้าไปแทงเจ้าสาวที่เหนืออกข้างขวา เขาถูกชายผู้นั้นทุบตีด้วย ในการต่อสู้คดี เขาสู้ว่าได้เกิดทะเลาะวิวาทต่อสู้กันขึ้น โดยฝ่ายเจ้าสาวเป็นผู้ก่อเหตุก่อน เพื่อนของเจ้าสาวเป็นผู้จับตัวเขาไว้ไม่ให้หนี เขาจึงเกิดโทสะแทงนางโดยไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านางเลย ฝ่ายเจ้าสาวก็ให้การว่าเขาเป็นผู้แทงนางก่อน และพวกของนางจึงรุมกันเข้าตีเขา ศาลรับฟังฝ่ายโจทก์พิพากษาให้ประหารชีวิตตายตกไปตามกัน พอศาลพิพากษาแล้ว นายติเลรัตนีก็ไปเยี่ยมน้องชายของเขา เขาบอกว่าเขาไม่กลัวตายหรอกเขารู้อยู่แล้วว่าต้องตาย เขาเป็นห่วงแต่พี่ชายเท่านั้น นายติเลรัตนีบอกว่า น้องชายเป็นคนว่าง่าย เรื่องที่ฆ่าเจ้าสาวของตนนั้น เด็กชายวิชรัตนีบอกว่าตอนนั้นเคืองมาก อดใจไม่ไหว ไม่คิดเลยถึงโทษทัณฑ์ที่จะได้รับ เด็กบอกด็อกเตอร์สตีเวนสันว่า ที่ถูกแขวนคอนั้นศาลตัดสินถูกต้องแล้ว ส่วนเรื่องเหตุผลที่ฆ่าภรรยา เป็นการถูกต้องสมควรหรือไม่ แม้ชาตินี้เขาก็คิดว่าที่ฆ่าผู้หญิง ผู้ไม่ตามสามีไปเป็นการถูกต้องแล้ว เด็กได้เล่าว่าก่อนที่เขาจะถูกแขวนคอตามคำพิพากษาห้าวัน พี่ชายของเขา คือนายเอสเอติเลรัตนี ได้ทำบุญให้แก่เขา เด็กจำได้ว่ามีการเลี้ยงพระจำนวนสิบองค์ ตอนที่ทำบุญเลี้ยงพระให้เขานี่เอง เขาได้บอกกับพี่ชายว่า เขาจะกลับมาเกิดอีก จะมาเกิดเป็นลูกชายของพี่ ตอนถูกประหารชีวิตนั้น เด็กได้เล่าดังนี้ก่อนการแขวนคอเขาตอนหนึ่งว่า ต้องมีการชั่งถ่วงกระสอบทรายณที่ตะแลงแกง ซึ่งเรื่องนี้ปรากฏว่าเป็นความจริง เพราะก่อนการประหารชีวิตหนึ่งวัน ต้องมีการทดสอบความเหนียวของเชือก และความแข็งแรงของคือ โดยวิธีการเอาทรายหนึ่งกระสอบแขวนขึ้นถ่วงทดลองก่อน ก่อนการแขวนคอมีพระภิกษุหนึ่งรูปมาภาวนาให้เขา ก่อนจะกระตุกเชือกประหาร เจ้าหน้าที่เอาถุงผ้าสีดำมาครอบศีรษะ ตอนกระตุกเชือกรัดคอ เขาคิดถึงพี่ชายของเขาคนเดียวเท่านั้น แล้วรู้สึกว่าคอของเขาถูกรัดแน่น เหมือนตัวเขาตกลงไปกลางหลุมเพลิง ต่อจากนั้นเขาก็จำอะไรไม่ได้อีก จนมารู้สึกตัวเมื่ออายุได้สองขวบกว่า พ่อเขาในชาตินี้คือพี่ชายของเขาในชาติก่อนนั่นเอง เขาบอกด้วยว่าตอนถูกประหารนั้นอายุได้ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปี เรื่องราวเกี่ยวกับการจดจำสิ่งของต่างๆได้ของเด็กชายวิชรัตนีนั้น มีอยู่เรื่องหนึ่ง คือก่อนที่จะเกิดเรื่อง การฆ่าเจ้าสาวนั้น นายรัตนันฮามี่ได้นำเอาเข็มขัดหนังของเขาไปฝากไว้กับน้า ดูเป็นลางชอบกล เมื่อนายรัตลันตายแล้ว น้าสาวก็เอาเข็มขัดหนังนั้นให้แก่บุตรชายอันเป็นที่รักของตัว เพื่อสำหรับใช้คาดเอว พอเด็กชายวิชรัตนีอายุได้หกถึงเจ็ดขวบ พบลูกพี่ลูกน้องคนนี้ เห็นเข็มขัดเข้าก็จำได้ว่าเป็นของตัวเอง เรื่องนี้เป็นการรายงานผลการวิจัยเกี่ยวกับการระลึกชาติได้ ของด็อกเตอร์สตีเวนสันหนึ่งในจำนวนอีกหลายๆเรื่อง ซึ่งเขาได้ทุ่มเทค้นคว้าหาความจริงให้ปรากฏชัดเจน นายสุเรศเวอร์มา กลับมาเกิดใหม่เป็น โตรานซิง โตรานซิง หนูน้อยชาวอินเดีย เริ่มระลึกชาติได้ตั้งแต่อายุสองขวบครึ่ง และมีปานตรงจุดที่เขาถูกยิงเมื่อชาติก่อนพอดิบพอดี ประเทศอินเดียที่ตำบลอัครา มีร้านจำหน่ายวิทยุและเครื่องเสียงที่โออาใหญ่โตพอสมควร เป็นร้านเดียวที่ใหญ่ที่สุดของตำบลนี้ เจ้าของร้านชื่อ สุเรศเวอร์มา มีภรรยาชื่ออุมา มีบุตรด้วยกันสองคนชื่อโรนุกับโซนุ เดือนกันยายนปีหนึ่งเก้าแปดสามเป็นเดือนแห่งความเศร้าโศกของบุคคลในครอบครัวเวอร์มาเป็นอย่างมาก เมื่อสุเรนผู้เป็นหัวหน้าครอบครัว ถูกฆาตกรรมเสียชีวิตในร้านของตนเอง วันเกิดเหตุ สุเรศกำลังนั่งตรวจบัญชีอยู่โต๊ะแคชเชียร์ ซึ่งอยู่ด้านหน้าของร้าน ในเวลานั้นมีลูกค้าเข้ามาดูวิทยุและเครื่องเสียงสองสามคน หนึ่งในจำนวนลูกค้าเป็นชายฉกรรจ์แปลกหน้า แต่สุเรศไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าเป็นลูกค้าต่างตำบลมาแวะชมสินค้า ขณะสุเรศกำลังก้มหน้าก้มตาตรวจดูเลขในสมุดบัญชี ชายผู้นั้นก็เดินเข้ามาที่โต๊ะซึ่งสุเรศนั่งอยู่ เมื่อสุเรศเงยหน้าขึ้นมา เพื่อจะสอบถามลูกค้าว่า ต้องการซื้อวิทยุหรือเปล่า แต่แล้วเขาก็ต้องถึงกับตกตะลึงตาค้าง เพราะว่าชายผู้นั้น มีปืนพกอยู่ในมือ และกำลังจี้ปากลำกล้องตรงมาที่ใบหน้าของเขา ไม่ทันที่สุเรศจะขยับตัว ชายแปลกหน้าคนนั้นก็เหนี่ยวไกระเบิดกระสุนเข้าใส่ อย่างใจเย็น เสียงปืนแผดสนั่นก้องไปทั้งร้าน พร้อมๆกับร่างของสุเรศหงายผึ่งกระเด็นตกจากเก้าอี้ในพริบตา ชายแปลกหน้าซึ่งได้กลายเป็นมือปืนอำมหิต วิ่งพรวดออกจากร้านไปอย่างรวดเร็ว และพาตัวหายไปในกลุ่มคนที่เดินพลุกพล่านไปมาในบริเวณนั้น อุมาเมียของสุเรศวิ่งออกมาจากหลังร้าน พอเธอเห็นสามีนอนเหยียดยาวอยู่บนพื้น มีเลือดทะลักออกมาเต็มใบหน้า จึงหวีดร้องด้วยความตกใจสุดขีด และถลาไปประคองร่างสุเรศส่งโรงพยาบาลอย่างคนหมดสติ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป เพราะสุเรศได้สิ้นใจตายทันทีตั้งแต่ล้มฟาดลงกับพื้นแล้วกระสุนมรณะเจาะเข้าตรงหน้าผาก ทะลวงไปทะลุออกทางท้ายทอยทำลายสมองแหลกยับ เป็นบาดแผลฉกรรจ์ที่ทำให้เขาตายทันที ตำรวจได้มาสอบสวนหาสาเหตุการตายของเขา โดยตั้งประเด็นสองแนวทาง คืออาจเป็นเรื่องชู้สาวหรือขัดผลประโยชน์ในด้านการค้า ทำให้คู่แข่งจ้างมือปืนมาสังหารเขา ทว่าทั้งสองประเด็นที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยกลับมืดมนไปหมด เพราะสุเรศไม่เคยประพฤติตัวเป็นคนเจ้าชู้หรือแอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่น หรือแอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงอื่นส่วนเรื่องธุรกิจการค้าเขาไม่เคยมีศัตรูหรือว่าคู่แข่งที่สูญเสียประโยชน์อย่างรุนแรงถึงขั้นต้องฆ่ากันให้ตายดับไปข้างหนึ่ง คดีนี้ส่อเขาว่าคงปิดแฟ้มไม่ได้อีกนาน เดือนธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ที่ตำบลบาท ห่างจากตำบลอัคราเพียงแปดไมล์ ภรรยาครอบครัวตระกูลซิงซึ่งมีฐานะยากจนก็ได้ลูกชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งเด็กน้อยคนนี้คลอดออกมามีสุขภาพแข็งแรงมาก แต่มีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่ง คือตรงหน้าผากและท้ายทอยของเด็กน้อย มีรอยปานแดงติดตัวมาตั้งแต่แรกเกิด รอยปานแดงดังกล่าวนี้อยู่ตรงข้ามของศีรษะด้านละรอยก็จริง แต่กลับมีแนวตรงกัน ราวกับมีแผลเป็นเกิดจากการถูกยิง หรือถูกแทงจากด้านหน้าผากไปทะลุออกด้านท้ายทอยฉะนั้น ลูกชายคนเล็กของนายและนางซิงคนนี้ ถูกตั้งชื่อว่าโตราน เมื่อโตรานเติบโตเจริญวัยขึ้นมาจนได้สองขวบ เริ่มพูดได้ชัดเจนพอสมควร โตรานจะพูดกับพ่อแม่ว่าเขาชื่อสุเรศ นามสกุลเวอร์มา มีร้านขายวิทยุและเครื่องเสียงที่อัครา มีภรรยาชื่ออุมา และมีลูกสองคน เขาตายเพราะถูกยิงที่ศีรษะทะลุท้ายทอย พ่อแม่ของโตรานฟังลูกพูดเช่นนั้น ก็นึกว่าลูกพูดเพ้อเจ้อไปตามความเพ้อฝันของเด็กๆจึงไม่ได้สนใจ แต่เวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ โตรานก็ไม่ยอมเลิกพูดถ้อยคำที่เขาอ้างว่า เขาคือสุเรศในอดีตชาติ ก่อนจะมาเกิดใหม่เป็นโตราน พ่อแม่ของโตรานเริ่มสงสัยว่า ลูกชายตัวน้อยของเขาคงไม่พูดเพ้อเจ้อเลื่อนลอยเล่นๆแน่ เพราะไม่ว่าจะซักถามหลอกล่อซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างไร โตรานก็คงยืนยันว่าเขาคือสุเรศ มีร้านวิทยุอยู่ที่ตำบลอัคราเช่นเดิม พ่อแม่ของโตรานตลอดจนเพื่อนบ้านที่รู้เรื่องนี้ ต่างลงความเห็นว่าโตรานต้องรำลึกชาติได้แน่จึงได้พูดอย่างมั่นใจ กระทั่งโตรานอายุหกขวบกว่า เขาก็ยังพูดอยู่เสมอว่าเขาคือสุเรศเจ้าของร้านวิทยุในอัครา และเขาอยากกลับไปอยู่บ้านเดิม ในที่สุดพี่ชายของโตรานก็ทนเก็บความสงสัยไว้ไม่ได้ จึงเดินทางไปตำบลอัครา ไปยังถนนที่น้องชายบอก ก็พบร้านวิทยุและเครื่องเสียงจริงๆพี่ชายของโตรานทำทีเป็นสอบถามผู้คนในละแวกใกล้เคียงถึงเจ้าของร้านวิทยุ ก็ได้ความที่น่า ทึ่งเพิ่มขึ้นอีกว่าเจ้าของร้านชื่อสุเรศเวอร์มา ถูกคนร้ายบุกเข้าไปยิงตายคาที่ในร้าน สุเรศถูกยิงตรงศีรษะทะลุท้ายทอยตรงกับที่โตรานน้องชายเล่าให้ฟังทุกประการไม่มีผิดพลาด การที่โตรานอายุไม่ถึงสามขวบ จะรู้เรื่องของสุเรศย่อมเป็นไปไม่ได้ทุกประการ เพราะไม่มีใครเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งครอบครัวซิงตลอดจนบ้านใกล้เรือนเคียงก็ไม่เคยอ่านข่าวจากหนังสือพิมพ์เลย ย่อมไม่รู้ข่าวสารการฆาตกรรมสุเรศอย่างแน่นอน พี่ชายของโตรานตัดสินใจเข้าไปที่ร้านจำหน่ายวิทยุของสุเรศ และได้พบกับภรรยาม่ายของสุเรศ คืออุมา ซึ่งเป็นผู้ดูแลกิจการและการค้าขายสืบต่อจากสามี พี่ชายของโตราน จึงตัดสินใจเล่าเรื่องราวประหลาดของน้องชายให้อุมาฟังทุกอย่าง ตอนแรกอุมาก็ไม่เชื่อนักคิดว่าพี่ชายของโตรานอาจมีแผนการไม่บริสุทธิ์ใจ แอบแฝงอยู่ก็ได้ แต่เมื่อได้ยินได้ฟังเรื่องราวที่พี่ชายโตรานอธิบายเรื่องอย่างซื่อๆ ตรงไปตรงมา เธอจึงเริ่มเชื่อ และนำเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อแม่และญาติพี่น้องของสุเรศฟัง คราวนี้พ่อแม่ญาติพี่น้องของสุเรศรวมทั้งอุมา จึงตกลงกันว่าจะไปพิสูจน์ข้อเท็จจริง ที่โตรานรำลึกชาติได้ถึงที่บ้านของเขา คืนนั้นที่อัคราพี่ชายของโตรานได้รับการขอร้องให้พักค้างคืน เพราะวันรุ่งขึ้น จะได้เดินทางไปยังตำบลบาน เพื่อพบกับหนูน้อยโตราน ผู้ซึ่งยืนยันว่าเขาคือสุเรศกลับชาติมาเกิด เช้าวันรุ่งขึ้นญาติพี่น้องของสุเรศพร้อมกับอุมาภรรยาม่ายของเขา ได้เดินทางไปยังตำบลบาท โดยที่มีพี่ชายของโตรานเป็นผู้นำไป เมื่อถึงบ้านทุกคนก็ได้พบกับโตรานซึ่งยังไม่เต็มเจ็ดขวบ เมื่อพบกันครั้งแรก หนูน้อยโตรานก็ทักทายญาติพี่น้องของสุเรศอย่างดีอกดีใจ และสามารถบอกชื่อได้ทุกคนได้ถูกต้อง และทักทายอุมาในฐานะเป็นภรรยาเขาถามถึงลูกสองคนชื่อโรนุกับโซนุด้วยความรักและความคิดถึง ทำให้ทุกคนตื่นเต้นอัศจรรย์ใจกันทั่วหน้า อุมาถามโตรานว่าขณะที่สุเรศมีชีวิตเขาใช้รถเก๋งยี่ห้ออะไร โตรานได้บอกยี่ห้อรถได้ถูกต้องไม่ผิดพลาด และที่ทำให้อุมาถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาก็คือโตรานถามอุมาว่า เธอจำได้ไหมตอนที่เขาพาเธอไปเที่ยวงานเทศกาลรื่นเริง ที่เมืองใกล้เคียงเมืองหนึ่งอย่างสนุกสนานเป็นพิเศษ ซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยนอกจากอุมาและสุเรศเพียงสองคนเท่านั้นที่ทราบ อุมาและญาติพี่น้องของสุเรศทุกคนเชื่อว่าสุเรศได้กลับชาติมาเกิดใหม่ ในภพปัจจุบัน เป็นหนูน้อยโตรานจริง แม้กระนั้นทุกคนก็ยังต้องการพิสูจน์ให้เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนอีกครั้ง คือพาโตรานเดินทางไปยังอัคราโตราน คือพาโตรานเดินทางไปยังอัครา โตรานกับพ่อแม่พี่ชายในชาติปัจจุบัน ได้เดินทางไปยังอัคราพร้อมกับอุมาและญาติพี่น้องของสุเรศ เมื่อไปถึงอัคราแล้ว ทุกคนให้โตรานเดินนำหน้าพาไปที่ร้านขายวิทยุ ซึ่งเป็นร้านของสุเรศ ซึ่งเด็กชายอายุหกขวบกว่าไม่เคยย่างกรายออกจากตำบลบาทที่เขาอาศัยอยู่ และไม่เคยย่างเหยียบมาที่อัครา จึงได้สร้างความตื่นเต้นตะลึงให้แก่ทุกคนอีกครั้ง นั่นก็คือเขาได้นำทุกคนไปตามถนน ราวกับคุ้นเคยกับถนนสายนี้เป็นอย่างดี มุ่งตรงไปร้านขายวิทยุเครื่องเสียงของสุเรศอย่างกระฉับกระเฉง โดยไม่มีท่าทางลังเลแม้แต่น้อย อุมาภรรยาเล่าถึงพฤติกรรมของโตรานตอนที่เข้าไปถึงร้านว่า เขาเดินเข้าไปในร้านด้วยกิริยาท่าทางเหมือนกับเป็นร้านของเขามานาน พอเดินผ่านเก้าอี้ตัวโปรดของสุเรศ เขาก็ตบเก้าอี้ฉาดใหญ่ ซึ่งเป็นนิสัยเคยชินของสุเรศ จะต้องทำแบบนี้เสมอก่อนนั่ง เขาเดินไปรอบๆร้าน แล้วชี้ไปตู้โชว์ตู้หนึ่ง ถามฉันว่าตู้โชว์ใบนี้ทำมาตั้งแต่เมื่อไร มันไม่เคยตั้งอยู่ตรงนี้นี่ ซึ่งก็เป็นความจริง เพราะตู้โชว์ใบนี้สั่งให้ช่างทำขึ้นแล้วนำมาหลังจากสุเรศตายไปแล้ว ต่อมาอุมานำเด็กๆอายุไล่เรียกกันมากลุ่มหนึ่งในจำนวนเด็กทั้งหมดมีโนรุ กับโซนุปะปนอยู่ด้วย เมื่ออุมาถามโตรานว่าเขาจำลูกสองคนได้ไหม โตรานชี้ไปยังโรนุกับโซนุถูกต้องทั้งสองคนทันที อุมาภรรยาม่ายของสุเรศเชื่ออย่างไม่มีความสงสัยข้องใจอีกแล้วว่า โตรานคือสุเรศผู้ที่กลับชาติมาเกิดใหม่ และรำลึกชาติได้จริง เธอกล่าวว่าฉันเชื่อว่าโตรานคือสามีที่ล่วงลับไปแล้วของฉันจริงๆ และบัดนี้เขากลับมาเกิดใหม่ เพราะยังมีหลายอย่างหลายสิ่งที่โตรานร่วงรู้เกี่ยวกับชีวิตของฉันกับสุเรศ ซึ่งไม่เคยมีใครร่วงรู้ ซึ่งไม่เคยมีใครล่วงรู้มาก่อน และโตรานพูดได้ถูกต้องไม่ผิดพลาดแม้แต่ข้อเดียว การตายแล้วกลับมาเกิดใหม่ตลอดจนการรำลึกชาติได้ของโตรานซิงเด็กชายวัยหกขวบกว่า ดอกเตอร์นาเรนเดอร์ชดา ศาสตราจารย์จิตศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยเดลีประเทศอินเดีย ได้ร่วมทดสอบพิสูจน์ด้วยผู้หนึ่ง ท่านศาสตราจารย์ได้ค้นบันทึกรายงานชันสูตรศพของสุเรศเวอร์มา เอามาทดสอบกับรอยปานแดงบนศีรษะของโตราน ปรากฏว่าตำแหน่งบาดแผลที่สุเรศถูกคนยิง ตรงกับรอยปานแดงบนศีรษะของโตรานทุกอย่าง จึงสรุปว่าโตรานผู้นี้ คือสุเรศเวอร์มา กลับชาติมาเกิดใหม่ อย่างไม่มีข้อติดใจสงสัยอีกแม้แต่น้อย